สวัสดีค่ะ ฉันชื่อบุหงาตั้งสงบค่ะ ปัจจุบันอายุ 68 ปี อยู่บ้านเลขที่ 34/9 ตำบลทางเกวียน อำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ ของชิ้นนี้นะคะเรียกว่าเตารีดถ่าน เป็นของคุณแม่มะลิตั้งสงบนะคะ ซึ่งท่านเกิดในปีพ.ศ. 2470 ค่ะ ท่านอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 599 ซอยวัดสารนาถ อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะคะสำหรับของชิ้นนี้นะคะใช้สำหรับรีดผ้าในเมื่อก่อนในสมัยก่อนไม่มีเตารีดไฟฟ้า ทุกบ้านที่ต้องการให้ผ้าเรียบก็จะใช้เตารีดถ่านเนี่ยนะคะจะมีอยู่ประจำบ้านเลย สำหรับเตารีดถ่านชิ้นนี้นะคะทำด้วยโลหะ ตลอด ทุกชิ้นนะคะทุกส่วนเป็นโลหะหมดเลยมีที่จับตรงมือจับนี้นะคะจะมีไม้กลึงนะคะสำหรับจับเพื่อกันความร้อน ส่วนประกอบนะคะจะมีสลักอยู่ด้านหน้า ปกติแล้วตรงนี้ที่จับเนี่ยจะมีไม้หรือเป็นรูปไก่นะคะก็จะเปิดสลักนี้เพื่อที่จะใส่ถ่านลงไปข้างใน นะคะอันนี้เปิดได้นะคะ ข้างในนี้ก็สำหรับใส่ถ่านที่เราหุงสุกแล้วเราเรียกว่าหุงถ่านนะคะต้องก่อไฟ แล้วก็หุงถ่านให้สุกสุกแดงทั้งก้อนแล้วก็ใช้คีมคีบเอามาใส่ในนี้นะคะแค่พอประมาณมากไปก็ร้อนเกินนะคะน้อยไปก็ผ้าไม่เรียบเสร็จแล้วเราปิดนะคะปิดแล้วก็ใส่สลักอย่างดีเลยนะคะถ่านก็จะอยู่ในนี้ ส่วนประกอบด้านข้างนะคะก็จะมีช่องอันนี้สำหรับระบายอากาศ เวลาที่เราใช้เตารีดไปพักหนึ่งนะคะเตารีดก็จะ ไม่ค่อยร้อนก็จะต้องยกออกไปข้างนอกเพื่อที่จะใช้พัดนะคะพัดเอาขี้เถ้าที่อยู่ข้างในเนี่ยให้หลุดออกไปนะคะให้ปลิวออกไป ด้านหน้าของเตารีดปกติจะเป็นพื้นเรียบนะคะเป็นโลหะพื้นเรียบเพราะส่วนนี้จะต้องหน้าไปกับตัวเสื้อผ้าที่เราต้องการจะรีดนะคะแล้วก่อนที่จะลงมือรีดในสมัยก่อนนั้นเสื้อผ้าทุกชิ้นที่จะรีดต้องเตรียมให้พร้อมนะคะโดยการเอาผ้าที่จะรีดเนี่ยพรมน้ำทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็ใส่ม้วนใส่กระมังไว้ข้างๆอีกด้านหนึ่งเราก็จะเตรียม ใบตองนะคะใบตองกล้วยฉีกใบตองกล้วยประมาณ1คืบมาวางไว้ข้างๆเพื่อที่จะใช้ เตารีดนะคะหน้าเตารีดนี้นาบไปที่ใบตองก่อนที่เราจะลงรีดผ้า 1 เพื่อดูความร้อนของเตา 2 เพื่อให้หน้าเตาเนี่ยลื่นเวลาที่เราถูไปบนผืนผ้า ดังนั้นของชิ้นเนี่ยเป็นของเก่าเก็บซึ่ง รุ่นปัจจุบันเนี่ยอาจจะเห็นว่าน่าจะเป็นเรื่องยุ่งยากแต่คนเมื่อก่อนนะคะที่ใช้กันทุกครัวเรือนเนี่ยก็ใช้กันได้อย่างสะดวกสบายนะคะแล้วก็ ของชิ้นนี้เป็นของเก่าเก่าจริงๆนะคะ ซึ่งก็ขอมอบให้กับเทศบาลตำบลเมืองแกลงนะคะเก็บรักษาไว้ที่หอประวัติเพื่อให้เด็กรุ่นหลังนะคะได้รู้จักของใช้โบราณชิ้นนี้นะคะเตารีดถ่านค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ